โปรดระวังนะคุณผู้ชมนะฮะจะตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพซ้ำสองนะหลอกลงทะเบียนรับเงินโกงคืนพร้อมเปิดรูปแบบของข้อความการตกเบ็ดการล่อเหยื่อหากคุณเจอแบบนี้ห้ามคลิกเป็นอันขาดซึ่งล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะเขาบอกมีเพจ Facebook หลายเพจนะที่ต้องบอกว่ามันเป็นมิจฉาชีพมีการโพสต์ข้อความเชิญชวนผู้เสียหายต่างๆเนี่ยจากการถูกฉ้อโกงคอลเซ็นเตอร์ก็ดีเรื่องต่างๆที่เป็นประเด็นสังคมณตอนนี้ก็ดี มีการเปิดเพจปลอมให้ลงรับทะเบียนรับเงินคืนเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะโดยเพจมิจฉาชีพเหล่านี้จะมีการโพสต์ลิงก์ให้เราเข้าไปกดไปแชทไปคุยกับแอดมินโดยจะมีข้อความอัตโนมัติเนี่ยนะครับส่งมาให้เหยื่อกรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นชื่อที่อยู่เบอร์โทรรหัสต่างๆ ID Line พร้อมกับอ้างว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับภายใน5นาที ตรงนี้เนี่ยนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอยืนยันว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีช่องทางในการแจ้งความร้องทุกข์ผ่านช่องทางออนไลน์เนี่ยช่องทางเดียวเท่านั้นนั่นคือ www.thaipoliceonline.go.th เท่านั้น ไม่มีการแจ้งความร้องทุกข์ผ่านทางช่องทางในแชท Facebook หรือสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนั่นหมายความว่าถ้าคุณไปเจอเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็ดีไม่ว่าจะเป็น TikTok ก็ดีไม่ว่าจะเป็น YouTube ก็ดีอันนี้คือปลอมช่องทางร้องเรียนการแจ้งความออนไลน์อย่างเดียวของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือของตำรวจก็คือ www.thaipoliceonline.go.th เท่านั้นที่เหลือคือปลอมทั้งหมด ขณะที่ตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยเขามีการเตือนภัยเขาบอกอย่าไปหลงเชื่ออ้างว่าเป็น CIB ในการลงทะเบียนรับสิทธิ์คืนเงินโกงออนไลน์เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยมีการหลอกลวงทางออนไลน์หลายรูปแบบซึ่งมีผู้เสียหายและมีมูลค่าความเสียหายจำนวนมากประกอบกับล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมอย่างที่เราทราบกันดีกรณีของ The Icon Group เนี่ยก็มีผู้เสียหายอีกจำนวนมากมิจฉาชีพเนี่ยมันฉวยโอกาสเหล่านี้เนี่ยแหละหลอกลวงพี่น้องประชาชนบนความเดือดร้อนซ้ำอีกทีด้วยการสร้างเพจ Facebook ปลอมหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแอบอ้างเป็นตำรวจสำนักงานกฎหมายสำนักงานยุติธรรมหรือหน่วยงานรัฐต่างๆนะก็สร้างมาอย่างแพร่หลายเป็นเพจปลอมก็ใช้โลโก้หน่วยงานนี้หน่วยงานนั้นและบุคคลสำคัญมีชื่อเสียงแล้วตรงนี้มันก็ไปซื้อสปอนเซอร์ไปยิง ad Facebook อีกมันก็ทำให้ปรากฏบนหน้าฟีดของคุณผู้ชม ซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาบอกมีการใช้ตาสัญลักษณ์นะของตำรวจสอบสวนกลางไปแอบอ้างพร้อมรูประบุข้อความว่าตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยมีโครงการรับลงทะเบียนรับสิทธิ์ของเงินคืนก่อนที่จะให้ประชาชนเนี่ยกดลิงก์จากนั้นเนี่ยมันจะส่งเข้าไปที่หน้า Google Form เพื่อขอข้อมูลส่วนตัวอ้างว่าเป็นการลงทะเบียนรับสิทธิ์ขอเงินคืน ตรงนี้ตำรวจสอบสวนกลางบอกไม่มีนโยบายนะไม่มีนโยบายในการที่จะไปเงินคงเงินคืนอะไรเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องผ่านกระบวนการทางกฎหมายและสิ่งสำคัญผมเน้นย้ำกับคุณผู้ชมอีกรอบนึงว่าถ้าคุณจะแจ้งความออนไลน์นะวันนี้มีช่องทางเดียวคือ www.thaipoliceonline.go.th เท่านั้นนะครับส่วนผู้เสียหายไม่ว่าจะเป็นคดีแม่ตั๊กก็ดีไม่ว่าจะเป็นดิไอคอนก็ดีตำรวจบอกว่าคุณสามารถไปแจ้งความได้3อย่าง3ที่นะที่แรกก็คือกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับซึ่งอยู่ข้างๆกับแดนเดรมิตหลายๆคนคงรู้จัก 2คุณไม่สะดวกไปตรงนั้นคุณไปที่สน.หรือสถานีตำรวจสภ.ใกล้ๆบ้านคุณไม่ว่าจะโรงพักไหนก็แล้วแต่คือณวันนี้ผบ.ตร.เขามีหนังสือส่งไปยังตามโรงพักต่างๆว่าให้รับคดีนี้ในการสอบสวนและส่งสำนวนที่คุณสอบสวนเอามาที่สอบสวนกลางนะครับเพราะฉะนั้นสะดวกที่ไหนไปที่นั่น 3 ไม่สะดวกไปที่ไหนเลยฉันสะดวกแจ้งออนไลน์นั่นคือ www.thaipoliceonline.go.th 3 ช่องทางนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นอย่าตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพนะครับเอาฝากไว้หน่อยคุณผู้ชมนะฮะคือฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะเพื่อจะเป็นเรื่องของการเตือนภัยที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนขอบพระคุณครับ